ชุมชนนี้ตั้งมาสักสองร้อยปีด้วยกันผ่านมาสักสี่ชั่วอายุคน เป็นเกษตรกร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยเป็นชุมชนเกษตร ทำสวนยางพารา ทำสวนผลไม้ทำนา กับประมงชายฝั่งนิดหน่อย ความเป็นอยู่ของพวกเรา ใช้รูปแบบของพระเจ้าแผ่นดินที่เรียกว่าการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติรวมตัวกันทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ผ่านกลุ่มงานเกษตรพื้นบ้าน รวมตัวกันทำเรื่องของการแปรรูปผลผลิตผ่านเครือข่ายแปรรูปผลผลิต รวมตัวกันทำเรื่องของตลาดสีเขียว รวมตัวกันทำเรื่องโฮมสเตย์และการท่องเที่ยวสิ่งที่เราทำมาใช่รูปแบบ เครือข่ายองค์กรชุมชน ปัจจุบันเรียกตัวเองว่าสภาองค์กรชุมชนตำบลเนินค้อ คนภายนอกรู้จักเราก็มาเที่ยว มาเรียนรู้ร่วมกันที่นี่จึงใช้คำว่ามหาวิทยาลัยบ้านนอก โลกแห่งการเรียนรู้ ทำให้ผู้คนสนใจงานของเราเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับพวกเรากันเองในระดับสภาองค์กรชุมชน ปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกผ่านการทำงานกับเครือข่ายทั่วประเทศ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าแผ่นดินเราเนี่ยนะครับเน้นเรื่องการพึ่งตนเอง เวลาที่เราจะลงมือทำอะไรก็ตามเราจะเริ่มที่ตัวเราเองเสียก่อนเมื่อเราเริ่มที่ตัวเราเองแล้วเนี่ยนะครับเราค่อยๆขยายกลายเป็นกลุ่มกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมสี่สิบกลุ่มกิจกรรมที่นี่นะครับทำเรื่องสำคัญสี่เรื่อง คือการฟื้นฟูทรัพยากรคนดินน้ำป่า พวกเรามีความมั่นคงมาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะครับโดยนำเรื่องของเกษตรมาบวกกับการท่องเที่ยวต้องขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้การดูแลสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของพวกเราให้เติบโตมาอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายชีวิตผู้คนที่นี่มีความมั่นคง ทั้งเกษตรและการท่องเที่ยวผสมกลมกลืนกันไป ขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้พวกเรามีชีวิตที่มั่นคงทั้งเกษตรและท่องเที่ยวไปด้วยกันขอบคุณอีกครั้งนะครับ
กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน